คนใช้ Tesla ทุกรุ่นนะครับ ถ้าอยากจะอัปเกรดเสียงให้ดีกว่าเดิม แนะนำลำโพงตรงรุ่นและนี่คือครั้งแรกที่ Audison ทำลำโพงตรงรุ่นสำหรับ Tesla ทั้งเซตนี้นะครับ มาแบบลำโพงครบชุดสำหรับชุดหน้าเลยครับ สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้ผมมากับของใหม่ล่าสุดนี่คือลำโพงชุดแรกในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นสำหรับ Tesla จาก Audison นะครับ ตัวกล่องนี้ครับ ถ้าเกิดวางลงมาแล้วเนี่ย มันจะมีของทั้งหมดมาให้แบบครบเซตสำหรับทางด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ประกอบไปด้วยลำโพงบูฟเฟอร์ แปด นิ้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเปรียบเทียบกับของในรถนะครับ แปด นิ้วตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยเสียงกลางนะครับ ที่อยู่ตรงแดชบอร์ด นะครับ มีดอกแหลมเรียกว่ามาครบเลยที่เป็นเสียงด้านหน้านะครับ และก็ตัว center ซึ่งอันนี้ center จะให้แบบมีดอกแหลมในตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดสายต่างๆ เรียกว่าเป็น plug and play จะไม่มีการตัดต่ออุปกรณ์ใดๆของรถเสียบทุกอย่างเข้าแทนครับ รวมถึงรถบางคันเนี่ยที่เป็นแบบไม่มีสัญญาณเสียงแหลมมาก็สามารถเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปได้ด้วย เรียกว่าครอบคลุมทั้งรถที่เป็น rear wheel drive และก็เป็นตัว long range นะครับ เดี๋ยวผมพาชมการเปรียบเทียบของเดิมครับ เทียบให้ดูกับวูฟเฟอร์เดิมที่มาจากรถยนต์นะครับ คือตัวนี้ครับ ดอกโครงสร้างจะให้รายละเอียดเสียงและ mid bass ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โครงสร้างแข็งแรง ทางด้านหลังแม่เหล็กก็เช่นกันครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแบบหล่อนะครับ อันนี้เป็นแบบโครงสร้างพลาสติก แม่เหล็กเป็นไซส์ขนาดนี้ อันนี้เวลาติดตั้งเข้าไปแล้วจะให้ mid bass ที่ดีนะครับ ย่านร้องย่านต่ำก็เต็มที่ด้วย การติดตั้งง่ายมากๆ คือตัวน็อตจะใส่รูเดิมทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงตัวปลั๊ก อันนี้คือปลั๊กที่มาจากตัวลำโพงตัวบูฟเฟอร์เดิมครับ พอถอดมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็แค่มาเสียบกับของใหม่แบบนี้นะครับ เนี่ยมันโป๊ะลงไปเลย นั่นหมายความว่าตัวสายไม่มีการตัดต่อหรือดัดแปลงเสียบปุ๊บได้เสียงที่ดีกว่าเลยครับ อันนี้เป็นดอกแหลมนะครับ อันนี้คือจะสร้างรายละเอียดเสียงแหลมใส่ความกังวานที่มากกว่าเดิมได้ อันนี้แบบ soft dome นะครับ จะฟังแบบใสแบบไม่คม ติดตั้งแทนตำแหน่งเดิมปลั๊กเดิมเลย คือถ้าเกิดเราเอาตัวเฟรมเข้ามาเนี่ย มันสามารถที่จะสวมเข้าไปเลยง่ายๆ เพราะว่าเขาให้ตัว spacer แบบนี้มาด้วย นะครับทำให้เวลาประกอบเข้าไปเนี่ยมันเข้าล็อกโดยที่ไม่ต้องหยอดกาวนะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กเองเนี่ยก็เหมือนกันครับ เขาจะมีชุดปลั๊กมาให้ที่ใส่เข้ากับแหลมเดิม อันนี้คือปลั๊กเดิมของแหลมนะครับ ถอดมาแล้ว นะครับ อันนี้ให้มาแล้วก็แค่เสียบ เสียบเสร็จก็จบ อันนี้มาฝังเข้าลำโพงปั๊บ ก็ไม่มีการตัดต่อสายอะไรสิ้นครับ ได้เสียงที่ใสไพเราะมากขึ้น อันนี้คือดอกเสียงกลางนะครับ ที่เป็นย่านร้องโดยเฉพาะเลย ย่านร้องนะครับ จะมีความแบบมี dynamic มากขึ้น มีเนื้อมากยิ่งขึ้น อันนี้เทียบกับของเดิมนะครับ ก็คือไซส์เดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลำโพงของ Tesla เนี่ยไม่ได้โดดเด่นเลยนะถ้าเกิดดูทั้งหมดเนี่ย แต่สิ่งที่เขามีให้คือ Amplifier ที่เขาปรับจูนมาแล้ว ถ้าเราได้ลำโพงที่ดีขึ้น เสียงก็มีความไพเราะมากยิ่งขึ้น ไซส์เดิมเบ้าเดิมนะครับ อันนี้คือโครงสร้างของเขาจะเป็นลักษณะแบบ โอ อี เอ็ม ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ เป็นพลาสติกประมาณนี้หมด แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเหล็กหล่อ เป็นอลูมิเนียม die-cast ที่ว่าจะสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้มีความแน่นชัดมิติโฟกัสที่ดีมากยิ่งขึ้น แบบนี้ ตัวปลั๊กก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีปลั๊กแบบตรงรุ่นเสียบแทนเข้า ตัวปลั๊กที่มาจากตำแหน่งตรงด้านตรงนี้ครับผม insert ให้นะ มันก็สามารถที่จะมาเสียบแทนกับปลั๊กของตัวลำโพงได้เลยครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นดอก center ครับ ก็เป็นดอกเดียวกับเสียงกลางครับ แต่ว่าจะเป็นดอกที่มีดอกแหลมในตัว ฉะนั้นพอติดตั้งลงไปแล้วเนี่ยก็ plug and play เบ้าเดิม แต่ detail เสียงจะมีความไพเราะมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะ insert ดูครับว่าหลังตั้งเสร็จเป็นยังไง และเราฟังเสียงกันดูครับ หลังจากการติดตั้งนะครับ ทั้งหมดก็จะดูเหมือนเดิมๆทุกอย่าง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือคุณภาพเสียงครับ คือวูฟเฟอร์ทั้งหมดก็คือเบ้าเดิม แหลมเดิม กลางเดิม center เดิม แต่คู่หลังเนี่ยใช้เดิมนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเซตเนี่ยเขาเน้นโฟกัสด้านหน้าเป็นหลัก แต่ถ้าอยากเพิ่มคู่หลังก็สามารถซื้อเป็นแบบแกนร่วมอะครับคล้ายๆ center เนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเพิ่มเติมก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วดอกที่เป็นรถ Tesla ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันเป็นแบบ ไม่มีเสียงแหลมนะ มันเป็นเหมือนแค่ full range ธรรมดา เพราะฉะนั้นแหลมใสมันจะไม่มี ชั้นด้านหลังเนี่ยให้ใส่เป็นแกนร่วมก็จะฟังครบเพราะมากกว่าเดิมส่วน surround ก็แล้วแต่ความชอบจะเปลี่ยนก็ได้บางทีอยู่ไกลมากก็ช่างมัน ตรงนี้เน้นด้านหน้า ทีนี้พอเราติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ โดยหลักการแล้วลำโพงตัวรุ่นจริงก็จบแล้วครับ แต่ว่าที่เราอ่ะก็จะมีการเซตเสียงด้วยคืออันนี้ผมจะมีไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เปิดโปรแกรมในการวัด อาร์ ที เอ เนี่ยโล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 มันจะมีวัดขึ้นมา ตรงนี้มันสามารถที่จะปรับเสียงได้คือจริงๆพอเป็นแฟลตอะบางทีเสียงมันอาจจะแบบ มันเป็นการปรับจาก Tesla เดิมถูกไหมพอเป็น Tesla เดิมเนี่ยมาเปลี่ยนลำโพงใหม่เนี่ยบางทีความถี่บางอย่างมันอาจจะ ไม่ match กัน เราก็จะมา adjust ให้มันเหมาะสมได้อ่าผมลองทำให้ดูครับก็คือเบื้องต้นเราใส่ตัว pink noise เข้าไปอย่างนี้
Track.
อ่าแบบนี้ครับ ก็จะมีกราฟขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวผมเงียบปากดูก่อนนะ อ่าแบบนี้นะครับ เราก็จะมา adjust ตรงนี้ว่าความถี่ไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวผมลองคร่าวๆก่อนนะ อ่า เนี่ยเราก็ปรับได้ปึ๊บ นี่ประมาณนี้ แต่ว่าอันเนี้ยผมจะเคลียร์ออกก่อน เพราะว่าผมทำเสร็จแล้ว นะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ว่าผมปิด sub ก่อนนะ เพื่อให้ฟังเฉพาะกลางแหลมเป็นหลักก่อน พอผมทำเสร็จปุ๊บ ผมเป็น preset นี้ แบบนี้ นะฮะ ก็คือ ก็คือเราสามารถที่จะปรับเซต เสียงให้เรียบร้อยผ่านไมโครโฟนตัวนี้ เห็นเป็นกราฟขึ้นมาเพื่อให้มันมีเรียกว่ารายละเอียดเสียงที่มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัว sub แบบเดี๋ยวเปิดให้ฟัง ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังเลยครับว่าระหว่างแบบค่าแฟลตกับค่าที่เป็นตัว H ที่ผมปรับเซตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกเสียงให้ฟังนะครับ ก็โดยจะมี preset เป็นแบบแฟลตก่อน ผมปิด sub ก่อนนะ อยากให้ฟังว่ากลางแหลมข้างหน้าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวมี preset ที่ผมปรับจูนเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวผมค่อยเพิ่ม sub ขึ้นมาให้ฟังดูว่าองค์รวมเป็นยังไง อันนี้ผมเปิดเน้นหน้าเป็นหลักนะ หาลองดู อันนี้เล่นจากตัว Apple Music นะ แฟลตก่อน อันนี้เป็น flat mid bass ยังดีครับ ไม่ต้องมี sub เลย เปิดนะ preset ที่จูนไว้
Lost on the freeway. This must be L A.
แบบ
Tired and lonely, with no real place to stay.
แฟลตด้วย
Is this the future?
เปิด อี คิว ใหม่
And where I'm gonna be? Last night it hit me when I had this crazy dream. I'm waking up in your house on a San Francisco street. We do that
อ่ะ ดัน sub ขึ้นมานะ
on the nasty weather, and it's something funny, you and me. You were intriguing,
ผมปิด sub ลงใหม่
just looking at a magazine. Like when I first saw you back in two.
เสียงที่ฟังเป็นไงบ้างครับผม อันนี้บอกเลยครับว่าเวลาเราเปลี่ยนลำโพงตรงรุ่นก็จริงอ่ะมันง่าย แต่ว่าบางครั้งอ่ะตัวระบบรถเขาจะมีการ adjust เพื่อมาชดเชยช่วยเหลือลำโพงดอกที่มันไม่ค่อยโดดเด่นของเขาอ่ะฉะนั้นพอเราเปลี่ยนดอกลำโพงใหม่ลงไปปุ๊บเนี่ยค่า อี คิว หรือค่าปรับจูนนั้นอาจจะไม่ค่อย match กับลำโพงตัวใหม่ เราจึงต้องมาปรับจูนใหม่ ซึ่งเรามีไมโครโฟนเห็น อาร์ ที เอ เนี่ยเราสามารถ adjust ได้แบบง่าย แต่ว่าด้วยความที่คอนเซ็ปต์คันนี้มันเป็นการติดตั้งแบบตรงรุ่น เราไม่มี ดี เอส พี Amp ที่จะมา config แบบ serious แบบจริงจังกว่านี้ ก็คือเคลียร์ค่าโรงงานเพื่อป้อนสู่ลำโพงใหม่ จริงๆแล้วเสียงจะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้แบบง่ายๆ เราก็เลยมาปรับใช้แบบลำโพงเดิม ตำแหน่งเดิม ปลั๊กเดิม แล้วก็มาปรับ อี คิว ที่เขาให้มาประมาณสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า บาร์นะครับ ไม่นับ sub นะ ก็สามารถพอจะจำแนกได้ว่า โอเค ย่านต่ำ low ย่านต่ำสูง ย่านกลาง กลางบนหรือแหลมเนี่ยมันสามารถมา adjust ใหม่ ซึ่งพอฟังเมื่อสักครู่ผมเชื่อเลยครับว่าพอเป็นแฟลตดูอาจจะไม่โดดเด่น แต่พอเป็น อี คิว ที่ทางผมปรับจูนใหม่เนี่ยมันมีความชัดไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้กระทั่งไม่มีตัว sub มาเติม พอมี sub เนี่ยบรรยากาศของเสียงมันก็ดีมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากที่จะมาอัปเกรดรถ Tesla ของคุณให้สุดล้ำมากยิ่งขึ้นในเรื่องของคุณภาพเสียงแบบไม่ตัดต่อเลยเนี่ย คันนี้จริงๆเป็นรถของผมครับ ใส่ลำโพงชุดนี้อยู่แล้ว สามารถมาลองฟังได้ ฟังจริงชื่นชอบก็ตัดสินใจซื้อ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่เหมาะมากๆในการที่จะอัปเกรดรถของคุณให้เสียงไพเราะมากยิ่งขึ้นง่ายๆแบบนี้ ร้านของผมอยู่ที่ถนนสินครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe สวัสดีครับ